เทคนิคนะคะก็หลังจากตลาด sideway มาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ชัดเจนในกราฟรายวันนะคะขณะที่ถ้ามาดูในกราฟ 60 นาทีเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องมือ Modified Stochastic ที่ส่งสัญญาณขายมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะก็ปรับตัวลงมาใกล้จะถึงเขต Oversold แล้วนะคะก็ทำให้เรามองว่ามีน้ำหนักในทางลงนะคะแต่ว่าไม่น่าจะรุนแรงนะคะทั้งนี้เนี่ยปรับแนวรับแนวต้านลงเล็กน้อยนะคะเป็นรับที่ 1517 กับ 1505 แล้วก็ต้านที่ 1530 กับ 1538 นะคะโดยที่วางจุดถอยไว้ที่ 1,500 เช่นเดิม Stock View นะคะตัวแรกเป็น IFCT นะคะตัวนี้เนี่ยหลังจากพักตัวมานานก็เริ่มมีแนวโน้มอิงทางขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่จากการที่เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยกลับมาเรียงตัวกัน แล้วก็เครื่องมือเนี่ยทยอยกันกลับมาส่งสัญญาณซื้อ แนวรับเนี่ยจะอยู่ที่ 13บาท30นะคะแนวต้าน 14บาท20 กับ 15บาท70 แล้วก็cut loss 13 บาท ถัดมาเป็น CSS นะคะตัวนี้เมื่อวานพุ่งขึ้นมาด้วย volume ที่หนาแน่นนะคะเครื่องมือหลักๆเนี่ยให้สัญญาณซื้อก็มีลุ้นทดสอบ high เดิมนะคะ8บาท65 ก็ไม่แน่อาจจะทำ new high ได้ด้วยนะคะถ้าลาก trend line ขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณ9บาท20นะคะ cut loss ที่7บาท70 ตัวสุดท้ายเป็น Ocean นะคะตัวนี้เนี่ยราคาขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งจากเครื่องมือระยะสั้น แล้วก็ที่น่าสนใจนะคะก็คือ MACD เนี่ยกลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้ว เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะราคาหุ้นก็เลยน่าจะฟื้นตัวได้อีกนะคะรับจะอยู่ที่1บาท54นะคะต้านแรก1บาท70ถัดไป1บาท82แล้วก็cut loss ที่ 1.51 ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ